ดีครับวันนี้ VVSuperbike จะมาแนะนำ Kawasaki ER หก เอ็น นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ สีขาวนะครับโฉมนี้หายากนะครับ
คอยเปลี่ยนเป็น direct coil พวกนี้เป็น
สภาพสวยมากครับ เจ้าของเก่ารักษาดีมากเลยนะครับรถมือเดียวนะครับ
มันน่าใช้กับ
ล้อทองมาเชสครับ
น่าใช้
อ่าดูดอกยางดอกยางลึกๆเลยครับ
มันจะต้องมี
ไล่น็อตทั้งคันนะครับ ท่อคาร์โบวิก
ใช่ เพราะ
ท้ายสั้นพับได้นะครับเป็นแม่เหล็กนะ
ที่แบบ
รถวิ่งมา สามหมื่นเจ็ดร้อย กิโลนะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ ล้อไม่มีสวิงนะครับเครื่องไม่ดังนะครับ ระบบเครื่องระบบไฟปกตินะครับ ถ้าสนใจเข้ามาดูได้นะครับที่ร้าน VVSuperbike นะครับ ตรงเส้นถนนหทัยมิตรนะครับตรงหทัยราษฎร์นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ